สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถอีกแล้วนะครับ วันนี้นะไม่ได้มารีวิวรถนะฮะผมก็จะมา อ่ากินก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่ใกล้ๆอู่พอดีรถเก็บงานนะ นี่บรรยากาศมันดีมากเลยฮะ นี่ครับ คิดว่าเป็นอัมพวาเลยนะฮะ ครับก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วนะเห็นตะกี้ ครับกลางสวนมะพร้าวเลยฮะบรรยากาศดีมากๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูก๋วยเตี๋ยวกันครับหน้าตาเป็นยังไงฮะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วไปดูกันครับ อ่านี่นะครับก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากฮะ เออไหนผมขอดูหน่อย นี่ครับผมน่าทานมากฮะ ก๋วยเตี๋ยวผมสั่งเล็กยำแห้งนะครับผม บรรยากาศร้านก็กว้างขวางนะฮะ วันนี้มีรู้สึกจะมีผมอยู่โต๊ะเดียวนะวันนี้ เดี๋ยวไปชิมรสชาติกันครับ อื้อหือ โอเคครับผมก็ชิมแล้วนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวผมไม่ได้ปรุงนะไม่ได้ปรุงนะก็กินทานได้ปกติผมไม่ปรุงก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะฮะ เพราะผมไม่ทานหวานแต่ว่ารสชาติโอเคเลยนะ ฮะ ถือว่ากำลังดีนะรสชาติดีเลย บรรยากาศร้านก็ดีนะร้านจะอยู่ตรงชื่อร้านว่าหมากพร้าว อยู่ตรง บ้านพระบ้านพระพุทธนะครับ เลยเลยลอดอุโมงค์มานะเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือสังเกตง่ายๆนะครับมีสวนมะพร้าวเดียวนะอยู่กลางทุ่งนาเลยนะฮะ นะครับ ร้านนี้ก็จะเด็ดตรงก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยนะ นะครับ แล้วก็บรรยากาศร้านก็โอ้โหโคตรดีฮะ บรรยากาศร้านดีมากเลย กลางสวนมะพร้าวนะครับ ร้านหมากพร้าวนะแล้วก็มีข้าวขาหมูด้วยนะ ก็โอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวขอทานก่อนนะเดี๋ยวจะกลับไปดูรถละสวัสดีครับผม